ปีใหม่นี้อากาศหนาวๆเราจะนึกถึงอะไร
ปีใหม่นี้อากาศหนาวๆเราจะนึกถึงอะไรเหรอครับ นึกถึง น้องหมาที่บ้านครับเพราะว่าน้องหมาที่บ้านขนเยอะกอดอุ่นครับ
ก็คือจะใช้เวลาปีใหม่กับน้องหมาที่บ้าน
จริงๆอยากใช้กับคุณพ่อคุณแม่ครับเพราะว่าจริงๆใช้มาทุกปีเลยนะแล้วรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่เราแบบว่าเหมือนเรียนจบด้วยแล้วก็อยากใช้เวลากับครอบครัวอาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเล็กๆเที่ยวทริปเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือพักผ่อนกับน้องหมาไป
ใช่ครับน้องหมาอาจจะไปไม่ได้น้องหมาแก่แล้วครับก็ไปคุณพ่อคุณแม่ครับใช่ ขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อยู่ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับไม่ปวดหลังคิดอะไรสมความปรารถนาทุกอย่างแล้วก็ปูนเป็นกำลังใจให้ในทุกปีขอให้มีความสุขในทุกๆปีเลยนะครับ Happy New Year ครับ